คุณรู้ไหมว่ามื้อเช้าที่คุณเลือกทานอาจเป็นเหตุให้เกิดโรคเบาหวาน และนำไปสู่ความตายได้อย่างเงียบๆ นี่คือเรื่องราวของคุณหว่องชายวัย 30 ปีที่เสียชีวิตจากโรคเบาหวานเพราะพฤติกรรมการทานอาหารเช้าที่ผิดพลาดตลอด 10 ปี ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญที่ทุกคนควรรู้ แต่ที่น่าประหลาดใจคืออาหารเช้าที่เขาทานอาจดูปกติสำหรับหลายคน แต่ทำไมมันกลับกลายเป็นสาเหตุของโรคร้ายแรง และคุณกำลังทานอาหารเช้าแบบนี้หรือไม่ มาพบคำตอบกันเลย คุณหว่องจีน อายุ 30 ปียังคงโสด และมีเป้าหมายชีวิตที่ยังไม่สำเร็จเขาเสียชีวิตอย่างกระทันหัน จากโรคเบาหวาน ซึ่งเริ่มต้นจากการเลือกอาหารเช้าที่ผิดพลาดตลอด 10 ปีที่ผ่านมาเขาเกิดอาการโคม่าขณะทำงานและถูกรีบส่งโรงพยาบาลแม้ว่าผลการสแกนสมองจะไม่พบความผิดปกติแต่ผลตรวจน้ำตาลในเลือดกลับพบค่าสูงถึง 35 มิลลิโมลลิตร แพทย์สรุปว่าเป็นอาการโคม่าจากภาวะน้ำตาลในเลือดสูงจากเบาหวาน ซึ่งนำไปสู่การเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว ภาวะแทรกซ้อนนี้มีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง 20-30% ครอบครัวของเขาฟังแล้วทรุดโทรม แต่ที่น่าสนใจคือทำไมอาหารเช้าที่ดูปกติสามารถกลายเป็นสาเหตุของโรคเบาหวานได้ แพทย์ชี้ว่าพฤติกรรมการทานอาหารเช้าที่ผิดพลาดของคุณหว่องเป็นเหตุหลัก เขาทานอาหารเช้าแบบนี้ทุกวัน ดื่มน้ำอัดลมกินอาหารทอดและเบอร์เกอร์เป็นประจำ ซึ่งเป็นเส้นทางสั้นสู่ภาวะดื้อต่ออินซูลิน และระบบเผาผลาญที่ผิดปกติอย่าลืมว่ามื้อเช้าเป็นมื้อสำคัญที่สุดที่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด อาหารเช้า ความตาย ที่คุณควรหลีกเลี่ยง 1. เครื่องดื่มที่มีน้ำตาล น้ำอัดลมขนมหวาน และน้ำผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงทำให้ระดับอินซูลินพุ่งสูง ซึ่งอาจนำไปสู่โรคเบาหวานและการสะสมไขมันอย่าลืมว่าแม้น้ำผลไม้ก็มีฟรุกโตสสูง 2. อาหารทอด อาหารทอดให้แคลอรี่สูง ส่งผลให้เกิดโรคอ้วนและเพิ่มความเสี่ยงต่อเบาหวาน 3. ขนมปังขาวและขนมอบ ขนมปังขาวและขนมอบทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง ทำให้ร่างกายหิวเร็วขึ้น และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคอ้วนและเบาหวาน แล้วคุณควรทานอาหารเช้าแบบไหน อาหารเช้าที่ดีควรมี ไฟเบอร์จากผักใบเขียวหรือผลไม้สด โปรตีนจากไข่โยเกิร์ตหรือเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน แป้งที่ดีเช่นข้าวโอ๊ตหรือขนมปังโฮลเกรน ดื่มน้ำให้เพียงพอและจำกัดเกลือและน้ำตาล คำถามที่ท้าทายคุณ คุณกำลังทานอาหารเช้าแบบ ความตาย หรือไม่มาเปลี่ยนพฤติกรรมการทานอาหารเช้ากันเพื่อสุขภาพที่ดีกว่า เพราะมื้อเช้าที่ดีเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับวันใหม่ของคุณ คุณคิดยังไง มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างเลย